สวัสดีวันหนึ่งครับผมวันนี้ ฝนตกเมื่อคืนฝนตกหนักไม่รู้ทำอะไรเนาะ หาผึ้งก็ไม่ได้ ก็เดี๋ยวพาไป หากินแบบนี้ครับผม พาหากินครับ วันนี้พาหากินแบบนี้ไม่รู้จะหมานหรือเปล่าวันนี้ มาไกลครับผมมาไกลอยู่ มาไกลอยู่ ก็หมานไม่หมานเดี๋ยวไปดูกันครับผม ก็หมายของเราก็ น้ำตก แต่ไม่ได้ เราจะไม่หาตรงนี้หรอก เดี๋ยวไปดูกัน ก็หมายของเรามันก็เป็นฝายครับฝายไม่ค่อนค่อนข้างจะไม่มีใครมาหากินหรอกครับแถวนี้ จะมีอยู่ปะปลายคือมาตกเบ็ด ปลาขาปลาสร้อยนี่มั้ง นี่ครับเมื่อกี้ก็มายืนดูแล้วมีขึ้นตัวหนึ่งชะโด ขึ้นตัวหนึ่งแต่ตรงนี้เราไม่ไม่ไม่ยิง เพราะว่าตอนนู่นนู่นขึ้นนี้แล้วนู่นนู่น ชะโด เมื่อกี้เห็นขึ้นเห็นตัวดอกนี้ก็น่าจะเป็นชะโดเหมือนกันแหละเมื่อกี้ขึ้นเห็นตัวอยู่ตรงนี้ แต่เราจะเดินตามคลองไปหาหาหมายที่เป็นต้นไม้ครับ เพราะว่าถ้าแดดออกอ่ะ เดี๋ยวมันจะมีมีที่เราซุก <laughs> มันจะโล่งเกินไป เดี๋ยวเดินไปหาหมายข้างล่างเลยครับผม ไม่รู้จะมีหมายเหมาะๆหรือเปล่า เนี่ยยังอึมครึมอยู่ครับฝนตกยังอึมครึมอยู่นี่ เกือบจะสามโมงแล้วมั้ง น่าจะเกือบสามโมงแล้วแหละ เมื่อคืนฝนตกหนักครับผมไป ลุยครับจะหมานหรือเปล่าค่อยมาดูกัน ถ้าหมานก็ได้ลงคลิปแหละ หาอยู่หากินครับผมหาอยู่หากิน อืมหมายนี้ก็สวย โล่ง โล่งจัด น้ำค่อนข้างขุ่น จะมองเห็นไหมเนาะแต่อยู่ต้นน้ำเมื่อกี้มองเห็น เห็นตัวอยู่ครับ ไปไปอีกครับผม โอ้หลังจากเดินลุยมาตั้งไกลครับผม ลุยป่าอ้อยมาตามคลองมา ก็มองดูต้นนี้เลย ก็ท่าครับเหมือน มี มีกองสวะอยู่ใต้น้ำ ต้นไม้ก็เอ็นเข้าไปในน้ำ ไปถางเข้าไปครับผม ไปพอปีนได้ครับ พอปีนได้ละ ไป หาที่นั่ง ก็ได้ขึ้นมาถึงหมายแล้วครับผม หมายดีครับนี่ เป็นหญ้า เป็นเศษหญ้า กลางคลอง แต่คราวนี้ สำคัญแดดไม่ออก จะเห็นตัวหรือเปล่า น้ำก็พอมองเห็นครับผมน้ำใส ยังไม่มีที่วางกล้องเลย หมายสวยครับตรงนี้ หมายสวยเลย น่าจะมีตัว หลวนหมดเลย แล้วก็ไม่มีที่วางกล้องติดกับปืนด้วยยังไม่ได้ทำ เสียงลูกอันนี้หล่นครับ ลูกมะเดื่อสุกหล่น ครับผมเดี๋ยวติดตามกันต่อไปครับผม ว่าจะได้ตัวหรือเปล่า เพราะว่ายังไม่ ที่วางกล้องกับปืนเลย หน้าไม้ แดดไม่ออกก็มีโอกาสน้อยครับที่จะเห็นตัว ไม้นี่สวยจริงๆครับผมสวยมากๆเลย แดดออกสักหน่อยสวย นั่งมาชั่วโมงกว่าครับผม ใจออกครับว่าจะหนีสักหน่อย กำลังว่าจะหนีครับ เห็นลอยลอยมานะครับ โอ้หมานแล้วครับผม กำลังว่าจะหนีครับ ได้หนึ่งตัวแล้วครับ ไปหนึ่งแต้มเดี๋ยวเอาขึ้นฝั่งก่อน เห็นลอยมาตั้งแต่นู้นลอยดูดูดูมา ว่าจะหนี <laughs> มันไม่ขึ้นสักที ไปเอาขึ้นฝั่งครับ ก็เอาขึ้นฝั่งเป็นผลสำเร็จครับผม อยู่ที่สามนะครับ ประมาณสามโลได้ครับ โอ้โห นี่ครับผม อยู่ที่สามโลได้เลย กินอะไรมาโอ้โหสงสัยกินปลามาครับ น่าจะเป็นปลาตะเพียนหรือปลาขาว แข็งๆแบนๆไปครับผมเดี๋ยว เก็บปลาก่อน เดี๋ยวไปลุ้นต่อครับผมกำลังจะหนีครับผมเพราะว่านั่งชั่วโมงกว่าแล้วมันไม่ขึ้นไม่ยินเสียง ไม่มีเสียงตีปลา เงียบกริบเลย นี่เห็นรอยดุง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 มา อุ่นใจครับผมหนึ่งแต้มครับผม พอได้กับข้าวครับผมหาอยู่หากิน งานเข้าแล้วครับผมย้ายจากที่นู่นมา เลยมันนั่งใต้กอไผ่ งานเข้าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว นู่นครับยิงไปแล้วนู่น ติดในกอไผ่นู่น ดึงไม่มาเลยครับ ติดกอไผ่งานเข้าแล้ว น่าจะได้ลงแล้วครับผม <laughs> ไม่กล้าลงซะด้วย ลึก ไปแล้ว ไม่ยอมหลุดครับผมติดยอดไผ่ ไม่กล้าลงก็ต้องลงแล้วครับ เกือบไม่โดนครับผม ประมาณไซส์สาม ลึกหนาวกลัว ครับผม น่าจะเป็นตัวผู้ ยาวเฟ้ยเลย เหนื่อยหอบเลยครับผม สองแต้มนะครับผม ไม่ตายแล้ว ครับผมย้ายที่ใหม่ มันไม่กวนมันแล้ว ก็ สรุป เที่ยงแล้วครับผม แดดก็ออกแล้วหิวข้าวแล้ว ได้สองตัวครับผม ได้สองแต้ม พอได้กับข้าวครับผม ไป ไปทำกินกันได้กับข้าวแล้ว แดดเริ่มจะออกก็หิวข้าวพอดี กลับกันครับผม ขอบคุณครับที่รับชมคลิป สองตัวครับผม พอได้กับข้าว อ่าตัวใหญ่อยู่ มาถึงบ้านแล้วครับผม เดี๋ยวทำกินกัน ไม่รู้จะเป็นเมนูไหนนะ ตัวหนึ่งก็ฝากชาวบ้านไปแล้วฝากยายกระตาไปแล้ว ฝากไปกิน แบ่งๆกันกินครับ
ตัวหนึ่งก็เลยจะทำกินกันไม่รู้จะเมนูไหน เดี๋ยวรอรอดูครับผม จะรู้ว่าตัวนี้ปลาอะไร <laughs> น่ะ ปลาปลาอะไร
นี่ปลา
ปลานี่น่ะ มันกินปลา
ปลานิ้น
ปลาตะเพียน
เอามากินได้ไหนพวกคุณเนี่ย เออลำเป็นตัวเลย
ล่ำเป็นตัวเลยเหรอ
เออ
น่ะ ตะเพียนตัวใหญ่ ยิงหนึ่งในสองครับ
พี่น้องพี่น้อง
<laughs>